ว่าเป็นลูกไก่ว้าวสวัสดีทุกคนนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะสำหรับเจ้า Find the Bacon นะ ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำคลิปเพราะผมไปเรียนทุกคนผมไม่มีเวลาว่างด้วยต้องเลี้ยงน้องด้วย โอเคนะ โอเคเราจะมาต่อกันเลย Find the Bacon Find the Bacon นะครับ ได้เลย ไอตอนนี้เราดูจบไปแล้วเนาะ เราคงดูจบไปแล้วสองหน้านี้ โอเค ต่อไปหน้าที่3ต่อจากตรงนี้เลยนะครับ ต่อจากตรงนี้ เจ้าพวกเบคอนนะ พวกเบคอนกับมาร์เกอร์กำลังนอนหลับอยู่นะครับ เอ๊ะ แล้วก็มีเงาบางอย่าง ค่อยๆตะคุกคานเข้ามา นั่นคือ ไฮ อา เออ ฉันทำผิดเหรอ เบคอนตื่น ตื่นเร็วๆเข้า อ้าวเขาตื่นแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ดูสิ นายสลบน่ะ ใช่แล้ว แล้วที่นี่ที่ไหน บ้านฉันเอง นี่ นายชื่ออะไร ใช่ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน อ๋อ ฉันชื่อสติ๊กแมน รู้จักหรือเปล่า สติ๊กแมน สติ๊กแมนนะ ว้าว ยินดีที่รู้จักนะ ฉันชื่อเบคอน ส่วนฉันชื่อมาร์เกอร์ เดี๋ยว แล้วทำไมนายมาแถวนี้ล่ะ เรากำลังออกเดินทาง ใช่ อ้าว ฉันก็อยากผจญภัย ฉันไปด้วย ฉันอยากผจญภัย เย้ โอเคเลย ไปกัน ไปกันเลย ตึง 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 เย้ผจญภัยกันเลย ไปกันเลย โอเคนะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะทำไมมาแล้วจัง โอเคไม่เป็นไรหรอก นะเดี๋ยว ผมอาจจะทำอันหน้าก็ได้นะคะ นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย